สวัสดีค่ะ และจากโจทย์ข้อที่ 3 นะคะ จากโปรแกรมข้างล่างมีจุดผิดทั้งหมดกี่จุดนะคะ นี่นะคะ วงกรอบสีฟ้าเลยค่ะ ค่ะจะมีจุดผิดอยู่นะคะ ก็คือนี้ค่ะ ตัว P ค่ะ ต้องเป็นตัวพิมพ์เล็กเท่านั้นนะคะ ค่ะ แล้วก็จุดที่ 2 นะคะ เราลืมคำว่า static นะคะ นี่ค่ะ และก็จะเป็นตัว M นะคะ ที่เราต้องใส่เป็นตัวพิมพ์เล็กแทนตัวพิมพ์ใหญ่ตรงนี้นะคะ ค่ะ แล้วก็ตัว S ตรงนี้นะคะ ที่ว่าเราต้องเป็นตัว S พิมพ์ใหญ่แบบด้านล่างนะคะ ค่ะ แล้วก็ทั้งหมดนะคะ ก็จะมีอยู่ 4 จุดด้วยกันนะคะ ที่เราผิดอยู่ค่ะ แล้วก็ข้อ 3 ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ